สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อุ้มจะมาจัดอันดับนะครับ วงหมอลำวงไหนที่มาแรงที่สุด สาม อันดับแล้วกันนะครับ วันนี้ก็คือจะมาแบบเรียวๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าใกล้จะปิดฤดูกาลกันเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วนะครับสำหรับวงหมอลำแต่ละวงนะครับ ก็งัดไม้เด็ดกันออกมานะครับ ในแต่ละวงไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าแต่ละวงเนี่ยก็งัดไม้เด็ดออกมาเพื่อที่ให้เจ้าภาพเนี่ยมีแนวทางในการจ้างต่อในปีหน้านะครับ ทุกคนนะอ่ะวันนี้สามอันดับที่พี่อุ้มจะให้นะครับ ก็มีสามวงด้วยกันนะครับ ที่กระแสแรงที่สุดในปีนี้นะครับ วันนี้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสจะให้ใครบ้างนะครับ อันดับสามนะครับในปีนี้นะครับ อุ้มให้เป็น วงระเบียบวาทศิลป์นั่นเองครับ จะบอกว่า วงหมอลำระเบียบวาทศิลป์เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาแรงเกือบทุกๆปีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้องเล่นเต้นโชว์ต่างๆนะครับ ก็เรียกได้ว่ากระแสแรงเกือบทุกปีนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยโชว์ของระเบียบวาทศิลป์เนี่ยก็ถือว่า งัดไม้เด็ดออกมาสู้กับวงอื่นได้ดีเช่นเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าพระเอกนางเอกนะครับ หรือนะครับแดนซงแดนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ องค์ประกอบเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็ทำให้มีกระแสอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับระเบียบวาทศิลป์วันนี้อุ้มให้เป็นอันดับสามไปทำไมถึงให้เป็นอันดับสามไปนะครับ ก็คือปีนี้นะครับวงวงเวทีระเบียบเนี่ยอุ้มมองว่า ในเรื่องของ การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระแสโซเชียลเนี่ยยังมาน้อยกว่าวงอื่นอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่า ตัวเด่นๆในวงเนี่ยก็ยังจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากมีเต้าหยองแล้วก็ มีใครอีกนะครับ แต้วใช่ไหมครับนางเอกแต้วแล้วก็มีท็อปนรากรนะครับ แต่ว่าเรื่องกระแสเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังอุ้มว่ายังยังไม่เท่าปีที่แล้วนะครับสำหรับปีนี้นะ วันนี้อุ้มก็ให้ระเบียบวาทศิลป์เป็นอันดับ สามไปนะครับปรบมือด้วยนะครับอ่ะมาต่อกันเลยอันดับสองปีนี้นะครับที่พี่อุ้มจะให้นะครับผมนะอันดับสองปีนี้พี่อุ้มให้เป็นวงปฐมบันเทิงศิลป์นั่นเองครับ จะบอกว่าปฐมบันเทิงศิลป์ปีนี้คือมาแรงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงัดไม้เด็ดมาตัวแสดงเลยก็คือน้องบิวจิตรชริยานะครับ จะบอกว่าบิวจิตเนี่ยถือว่าเป็นเป็นนางเอกที่มาแรงมากๆในปีนี้นางเอกนางร้ายนะ แล้วก็ด้วยน้ำเสียงนะครับด้วยอ่าด้วยเพลงอะไรนะสาวสีเมืองใหม่ใช่ไหมครับโอ้โหก็กลายเป็นไวรัลก็อยู่ในกระแสตลอดเวลาเรียกได้ว่าเน็ตไอดอลหลายคนเนี่ยเอาไป cover นะครับ cover แบบเยอะมากๆเลยสำหรับเพลงของสาวบิวจิตรชริยานะครับเรียกได้ว่าเป็นแม่เหล็กนะครับดึงดูดทำให้วงเนี่ยมีกระแสแรงในปีนี้มากๆไม่ว่ามาแรงสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชว์หน้าเวทีนะครับเรื่องอ่า performance ต่างๆแดนเซอร์ต่างๆโชว์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าปฐมบันเทิงศิลป์ปีนี้นะอุ้มให้อยู่ในกระแสแล้วก็มาแรงในกระแสนะครับและยังเป็นตัวชูโรงนะครับนั่นก็คืออ่าใครบ้างอ่ะนะครับ มีบิวจิตนะครับ มีน้องยูรินะครับ ก็ทำให้วงเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ปฐมบันเทิงศิลป์ปีนี้ มีกระแสร้อนแรงมากๆ วันนี้อุ้มก็เลยให้เป็นอันดับที่สองไปนะครับ อันดับหนึ่งวันนี้นะครับที่พี่อุ้มจะให้นะครับ นั่นก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ จะบอกว่ามาแรงสุดๆเหมือนกันนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามานะครับ ก็ถือว่าโอ้โหกระแสปีนี้เนี่ยคือการันตีด้วยการเป็นข่าวแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นในช่องทางต่างๆ ทุกช่องเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามาทำข่าวของวงสาวน้อยเลยกันทีเดียวในปีนี้นะครับเรียกได้ว่าอยู่ในกระแสตลอด ไม่ว่าจะเป็นกระแสในโซเชียลกระแสทางโลกออนไลน์กระแสทางเขาเรียกว่าอะไรทางช่องข่าวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นโชว์นะครับถือได้ว่าปีนี้สาวน้อยเนี่ยมากับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมากับแรงบุญมากๆ ซึ่งมีอุ๋งอิงเข้ามาเนี่ยนะครับทำให้เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าร้อนแรงอยู่ตลอดเวลา และตอนนี้นะครับก็ยังฮอตฮิตนะครับไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยไปตามทำข่าวอุ๋งอิงเนี่ยเรียกได้ว่าหลังเวทีเนี่ยแทบจะไม่ว่างเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่ามาแรงสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงใหม่ของบอสโจ ผลงานเพลงใหม่ของอุ๋งอิงนะครับก็เรียกได้ว่าติดหนึ่งในมาแรงเกือบทุกเพลงเลยนะครับก็ถือได้ว่ากระแสเขาแรงจริงๆนะครับปีนี้ก็เลยต้องให้ที่หนึ่งไปนะครับนะก็วันนี้ให้สามอันดับนะครับก็เป็นระเบียบแล้วก็ปฐมแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่ง สามวงนี้ก็ถือได้ว่างัดไม้เด็ดกันออกมาสู้กันนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าภาพเนี่ยมีแนวทางในการจ้างงานในปีหน้าเนี่ยอุ้มว่าโอ้โหสุดยอดมากๆสามวงนี้นะครับส่วนวงอื่นนะครับก็ไม่เป็นไรนะวันนี้ที่พี่อุ้มให้ก็คือเป็นวงที่กระแสแรงจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมีวงไหนบ้างที่โอ้โหมาวินมาแรงสุดๆนะครับอันนี้ก็ดีใจกับสามอันดับด้วยนะครับ